สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการโอนลอยรถยนต์นะครับผม ซึ่งถ้าเราซื้อรถมือสองนะครับ แล้วก็เราซื้อด้วยเงินสดนะครับผมเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมเรื่องของการ ทำเอกสารโอนลอยนะครับผม ซึ่ง นี่นะครับผมก็ได้ไป ซื้อรถนะครับผมซื้อรถมือสองแล้วก็เขาก็ได้ให้เอกสาร โอนลอยมานะครับผมซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะครับผมและว่าก็ต้องใช้เอกสารอะไรนะครับ เรามาดูกัน นี่ผมก็ให้ดูรถคร่าวๆกันนะครับผมอันนี้รถที่ผมเพิ่งได้มานะครับผม นะครับเราก็เริ่มแรกนะครับผมก็คือ ในเรื่องของเอกสารนะครับเราต้องได้เอกสารอะไรบ้าง ในการ ใช้ โอนลอยรถยนต์นะครับผม เอกสารก็จะมี 3-4 อย่างนะครับผมหนึ่งก็คือเล่มรถนะครับ เล่มรถก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับผมพอ เราจ่ายเงินสดไปนะครับผมเราก็ต้องได้เล่มรถมาซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับผมเล่มรถยนต์เป็นยังไงนี่นะครับผม แล้วก็อย่างที่สองก็คือ เอกสาร ซื้อขายรถยนต์นะครับเราก็ต้องมีเหมือนกัน ก็คือว่าใครเป็นผู้ขาย แล้วก็ใครเป็นผู้ซื้อแล้วก็ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ แล้วก็ต้องมีเขียน รายละเอียดต่างๆอย่างเช่นพวกตัวถัง เลขคัสซีแบบนี้ครับรุ่นรถสีรถแบบนี้แล้วก็ในราคาเท่าไหร่อันนี้คือ ใบซื้อขายรถนะครับผม2แล้วก็อย่างที่3นะครับก็จะมี สำเนาบัตรประชาชนของ คนที่ครอบครองรถคนล่าสุดนะครับผม ก็คือเราก็ต้องมีสำเนาบัตรของเขามาด้วยพร้อม เซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เราก็ต้องดูด้วยว่า บัตรประชาชนของเขาหมดอายุหรือยังใกล้หรือเปล่าใกล้หมดอายุหรือเปล่าหรือว่า อีกนานนะครับผมแต่ ที่ผมอยากให้ดูครับ อยากให้บัตรประชาชนของเขาเนี่ยคือยืดอายุการใช้งานนะครับผมไม่ใช่ว่าเราเอามาเดือนเดียวบัตรประชาชนของเขาหมดอายุแบบนี้นะครับผมถ้าเรา โอนรถไม่ทันเราก็ต้องไปตาม ในเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนมันก็อีกหลายเรื่องนะครับผมแล้วก็อย่างที่สี่นะครับผมก็คือ สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับโอนนะครับผมก็คือเรานั่นเองเราไปซื้อรถก็คือ ถ้าจะโอนรถให้เป็นชื่อเรานะครับผมก็ให้เป็น สำเนาบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างที่ 5 นะครับผมก็คือ ใบมอบอำนาจนะครับผมในกรณีที่ผู้ใช้รถคนล่าสุดเนี่ยเขา ไปขนส่งกับเราไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องมีใบมอบอำนาจมาให้นะครับผม ซึ่งใบมอบอำนาจเนี่ยเดี๋ยวผม จะขึ้นรูปให้นะครับ ว่ามันเป็นหน้าตายังไง แล้วก็วิธีการเขียนเนี่ยถ้าใครแบบ ยังไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม พอเราได้เอกสารมาทั้ง 5 ชุดนี้แล้วนะครับผมเราก็ รีบไปที่ขนส่งนะครับผม ไปที่ขนส่งก็บอกเขาว่าจะมาโอนย้ายรถ นะครับผม ก็ ยื่นเอกสารทั้งหมดเนี่ย <coughs> ให้เขา แล้วก็ทุกอย่างเขาก็จะทำเองของเขานะครับผม พอก็คือเขาก็จะทำในเรื่องของการ ย้ายรถ ข้ามจังหวัดมาก่อน เหมือนรับรถเข้าจังหวัดนะครับ แล้วก็ จะมีการ <coughs> ตรวจสภาพรถ พอตรวจสภาพรถเสร็จนะครับผม แล้วก็จะมีการ ขอป้ายนะครับ ว่าเราได้ป้าย <coughs> เลขอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีขั้นตอนของเขา แต่หน้าที่ของเราเตรียมเอกสาร 5 อย่างนี้ครบแล้วครับผม เรียบร้อย